ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาค่ำๆมื้อนี้พี่น้องมายามบั้งมื้อนี้ มาใส่บั้งไว้บั้งไม้ไผ่พี่น้องเลย ตัดบั้งไม้ไผ่เป็นท่อนเป็นท่อนเอาจมลงในน้ำสงครามนี่มาฮอดแล้วนี่พี่น้อง สิยามแล้ว หาปลาแบบ โบราณพี่น้องเลย ใช้ไม้ไผ่เป็นท่อน แล้วก็ใส่ฟดไม้ยัดเข้าไปเล็กน้อย แล้วก็จมไว้ สองมือเลยนี่ เดี๋ยวสิมายามบานนี่ มาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อเป็นในใดเด้อ หาปลาแบบโบราณนี่หาอยากหากินแบบโบราณพี่น้องเลย ยามมันค่ำกลางคืนยาม มืดมืดแล้วก็มายามพี่น้อง ไป สิยามก่อนพี่น้องไอ้บานนี่ จม สายมันยาวจักหน่อยอุ้ย เด้อ <laughs> เบิ่งเด้อ มีอยู่ได้
อืม ปลาเข้าใกล้
ปลาเขี้ยวไก่ มีปลาหลาดตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ปลาเขี้ยวไก่ตัวใหญ่เนาะ
อือหือ พ่อไปตามเบ็ด
ตามเบ็ดแม่นอะไร ปลาเขี้ยวไก่ แม่นปลาหมูซะแล้ว
เป็นปลาเขี้ยวไก่วะ
หลังนี้ทุก
หมานบ่
โอ้ บ่ให้เว้า ดูดิ
อือหือ
<laughs> ปลาแก้วไก่ คือบ่มีปลาหมูใส่ ปลาหลาดเด้อจ้ะบ่มีบ่บังนี่
น้ำมันยังหลายบ่
ปลาหลาดบ่มีก็ว่าบ่ได้ ปลาหมู ปลาหมูปลาหลาด
มาเอาไปตามเบ็ดเด้อต้ม
นี่บอกบัง บอกบังนี่ เนี่ย ลงมาลงมา พี่เหรอ
อือหือ
<laughs> มีประหลาดเลย
อือหือ
กระบังไม้ไผ่เบิ่งดูนี่นะเบิ่งกระบังนู่น นะกระบังก็ได้ เอาฟดใส่เอานี่ ฟดไม้แห้ง ตามนี้แหละบ่มีเหยื่อมีหยัง สูตรโบราณคักๆอันนี้ นี่เห็นเนาะ
อืม
จมอยู่ตัวนี้
ตัวใดจมแล้วได้
แต่บ่จมก็มันก็บ่เข้าแล้ว ปลา อันนี้ต้องได้ นั่นไง ปลาลาดเลยปะ
อืมอืม
เห็นอยู่ เห็นเหรอ
อืม อืม อืมไปตามเบ็ดทอง
ลงมาลงมา
อืม
งาน โอ้หมานอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเป็นแน่นี่
คู่ปีบ่ค่อยมีปลาหมูอันเกี่ยวไก่นี่เด้อ
เออปลาเขียวไก่บ่ค่อยมีสิกี้ ปีนี้ปลาเขียวไก่
มีก็มีเออ มีก็มีปลาละหมูลายกับปลา
หูดาหูดา <laughs> มันก็บ่ได้จมเนาะ
อืม
บ่ได้ฮอดดิน
เอาคือใกล้กันแท้ตัวนี้
จัก
มันตูดมา ลุ้นลุ้นลุ้น
ตัวเดียวกันอันนี้จม
โอ้ย
มันใหญ่เด้ บังใหญ่ หน่อยแท้
หน่อย
<laughs> คือหน่อยตู่เด้
<laughs> น้อยเพื่อสิเอาขึ้นได้
เนาะ บังใหญ่มันจากนักน้ำเด้ บ่อยากจุ่มเฮาใดได้นี่ มันจุ่มบ่คักอยู่
บ้างน้อย
จุ่มบ่คัก ยังฟูอยู่ เอา พูดอะพูดอะพูดอะ
อืม
<laughs> แบบนี้ก็คุ้มอยู่นะ
กูปีมันบ่มีปลานี่เด้
มันมีปลาน้อยเลยแหละครูปี นี่ปลาเที่ยวใกล้
ดูว่าน้ำมันหลายเด้ขาดละ
โอ้
ขาดไปแล้วนะคะ
มันบ่จม มันบ่จมมันฟูซื้อกันนะเขาดิ
ถึกขาถึก ไปสอน
ก็ซ้อน บังน้อย
แล้วก็เปิดไฟ
อึบมา
อึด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 
อุดะอุดะ
โอ้
<laughs> นะ ปลาหมูปลาเขี้ยวไก่ อ่าน ดูฟัง
บางใหญ่นะ
ฟังใหญ่เลย โอ้ยออกพี่
โอ้ออกทาง
ออกหูพี่
ออกหูขาด
ดู เออเฮือพี่สังกะเดียกระโดดบาด
เสียงเฮือ
มองวุ่นวุ่น
เสียงเฮือ
กลางค่ำกลางคืนกันแล่นขนาดเฮือก็ได้
มาหา กิน
โอ้ จักสไตล์อยู่พวกนี้ <laughs> โอ้ โอ้ยเล่นเฮือมันคือฟอง
อืม
น้ำเข้าเฮือได้ปะ
โอ้โอ้
เนาะ มันมีหู <laughs> มีหู
ก็เซ็ตหน้ากล้อง มือค่อยบ่ายจอมันเปียก
ครับยอ
ปลามันเต้นใส่ดิ
เออ
มันก็เที่ยวเซ็ต อือหือบังบักใหญ่นึงพ่อมึงบาดนี้
บังใหญ่ บังใหญ่เต็ม
บังใหญ่เลยบังนี้ โอ้โอ้ตาตาตา
นี่ล่ะ
ปลาลาดอ่ะ
ปลาละปลาหมู
โอ้ปลาลาดปลาโอ้
กูด่ะหลังลงติ๊กอยู่กูด่ะ หลังลงติ๊กอยู่ เอาเฮ้ อู้ยังอยู่
เนี่ย
นี่ล่ะ <laughs> ใกล้ก็ได้ดอกน้ำยังบ่ฟุ้งใส่ ได้เสร็จดู
เนี่ยมันบ่เห็น มันมืด อึบอึบอึบอุ๊บอู้โอ้โอ้
เอาอยู่อยู่ได้
บังไง โอ้โอ้ประหลาดอ่ะ
ปลาหมู ยังอยู่ได้นี่
คาพด
อะไร
เออ
ฝั่งนี้บ้านนี่ ยามเพียงนี้
บังยาวบังใหญ่
ข้ามละ15บัง ปลาหลาด
อืม
ตู้เดียว
มันยังดี
<laughs> ยังมีปลาหลาดเนาะ
อืม
<laughs>
บังประตูนี่ก็โอเคแล้ว
โอ้
ฟู
โอ้ห่างขนาด ไปแล้วนี่เบิ่งท่านี่
ขาดแล้ว
ขาด ขาดขาดขาด
ใครสอนเฮ็ดเหตุ
บังสั้นมาเนี่ย
เด็ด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  โอ้โอ้ ปลาหมูเขี้ยวใกล้
โอ้ โอ้นี่มันจังตัวใหญ่ เห็นอยู่ป่ะ ดิ
เห็น
<laughs> บักใหญ่เลยปลาหมู โอเคมีปลาหมูนำนี่ โอ้แม่ไม้เข้าตาปาน
โอ้
บังใหญ่
โอ้
บังใหญ่บังใหญ่ มีปลาปะเนาะ โอ้แต่ทึกเลยบาทนี่
โอ้
โธ่ เข้าตา
เพราะว่าไฟบ่อันนั้นพอ ไฟมันบ่ถือกับหูบั้งนะมันเลยบ่อยากชัด
บ่
มันบ่อยากแจ้ง โอ้คือดวกขึ้นมารุดเลย โอ้บั้งใหญ่
ชัดเหลาเลยวะ ดี
โอ้โห
<laughs> ลึก
โอ
พุทธะ
้ โอ้ ยังหลั่งลงมาอยู่ฮะ
เฮ้ย
มัน สมกับหาอยู่หากินใช่แล้ว
หากินแบบ นั้นอันนี้
โอ้
สูต
ยาว
รโบราณก็ใช้ได้อยู่เด้สูตรโบราณก็ได้
คือมิดใช่ไหม
มันบ่จม ยังฟูอยู่บ่ กระปูเข้า กระปูเข้าแล้ว
มีกุ้งนั่นนี่
มีอะไรกุ้ง ยามนั้นแห้งสิกุ้งหลาย
ยามน้ำอ่อนที่
น้ำน้อย น้ำน้อยแห้งกุ้งหลายแล้ว นี่ปึ๊ด
ก็หินขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
บ่ขาดมันไหล
บ่
ตัวใดจมมันได้อยู่
ตัวได้ฟูมันก็บ่ได้แล้ว มันยังบ่จมมันยังใหม่ โอ้บังยาวเลยนี่
โอ้บักยาวขนาดบักนี้
มีป่าบ่เนาะ สมบังบ่เนาะ
ดังแท้ๆๆ
ไปแล้วไปแล้ว ปลาตัวนึง
โอ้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 
ไปแล้ว โอ้ปลา งูใหญ่ มีเท่านั้น3 4 ตัว 5 ตัว ตัวใหญ่อันนี้ ปลาหมู ยาวมันงัดยาก แนมแนม
โอ้โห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 
แนม แนม
โอ้ผักขาดลงมาเลย ยังบ่เบิด
ยังอยู่ได้นี่ได้ พูดอะ
โอ้
ปลาหมู งานอยู่ดอกมือนี่ ใครอยู่ใครอยู่
มา มือแรกมือแรก
ยามมือเล็กอันนี้ คือปูบางใหญ่แท้เลย
โอ้บังใหญ่ขนาดโอ้งัดขึ้นบ่บาดนี้พ่อมึงเอาออกน้ำกะมี
โอ้อะไร
โอ้ โอ้
แหนมบาทนี่
ลุ้นลุ้น
<laughs> ปลาหมู มันซอดออกพี่ กระบังมันเปื่อยเนาะ
มัน กระบังมัน
<laughs> บังพุแล้วเลย ซอดพุดออกปลา
มุ่นออกเด้
หลายบังมันบดจุ่มเนาะ ถ้ามันจุ่มนี่โอ้ได้การอยู่
บังน้อยๆเห็นจากฟู
บังน้อยจังไดจึงจะฟู เอา
อึบอึบ
บังไงอันนี้
มีบ่
มีอยู่ ปลาหลาด้
โอ
อ่ะคุณมีตัวเดียว มีปลาหลาดตัวเดียว ไปพี่น้อง เร็วแล้ว บาทนี้ ปลาก็ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาหลาด ปลาหมูปลาแก้วไก่ ได้การอยู่มือนี่หมานอยู่ มายามมือแรกพี่น้องเอ้ย ยามมือแรกก็หมานขนาดเลย นะปลา แม่นเมิดเลยพุ่นไปพุ่น พี่น้อง นี่แต่ปลาหลาดปลาแก้วไก่ ใครอยู่แบบนี้พี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่เฮ็ด กระบังอันนี้ก็ได้ กระบังไม้ไผ่ <laughs> เอากระบังไม้ไผ่มาจมแล้วก็มายามเอาซื่อๆนี่ บ่มีเหยื่อมีหยังได้พี่น้องโอ้ได้การอยู่แบบนี้ นั่นน่ะ โอเคเลยพี่น้องเอ้ย มึงปลานี่ ปลาหลาดนี่พี่น้องพี่นะ ปลาหลาดปลาหมู นะ ตัวใดก็ได้โอ้ยได้การ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ